ลองคิดดู เรื่องคิดนี่ คนทุกคนคิดได้ แต่ก็ คิดเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง ถ้าคิดได้และคิดเป็นแล้วจะดี มันเป็นการ คิดสร้างสรรค์คิดต่อยอดได้ อย่างเรา ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เป็นการเป็นงาน อาจจะเป็นเรื่องประกอบอาชีพ เรามี กิจกรรมที่ทำอยู่อย่างไร ก็ทำอยู่อย่างนั้นเกิดความช่ำชองชำนาญ มีความแม่นยำ กำหนดเวลาได้ว่า จะใช้เวลาทำนี้สักเท่าไหร่ ถ้าสมมุติเกิดปัญหาขึ้นมาก็ แก้ปัญหาได้ เพราะความช่ำชองชำนาญ เกิดจากความคิดนะ ถ้าคิด เก่งคิดต่อยอดได้อาจจะทำได้เร็วกว่าเดิม ทุกอย่างที่ ปรากฏออกมา สู่สายตาชาวโลก เรื่องจิตรกรรมเรื่องประติมากรรม มันเกิดจากความคิดทั้งนั้นนะ จิตเป็นผู้คิด โบราณท่านคิด แล้วก็ทำ อาจจะทำแบบลองผิดลองถูก แต่ในที่สุดก็ จบลงความคิดจบลงตรงนั้น เรามาเห็นในปัจจุบันก็บอกว่ามันสวยงาม แต่ถามว่าสิ่งที่ท่านคิดว่าอย่างนั้นแล้ว เราคิดต่อยอดไปได้ไหม คิดสร้างสรรค์ต่อไปอีกได้ไหมก็คิดได้ แต่อย่าไป ทำซ้ำของท่าน เราคิดเป็นแบบคิดใหม่ทำใหม่ แต่มีของเดิมเป็นต้นแบบ คิดได้นะ คิดแล้วลงมือทำ ผิดก็ช่างมัน แต่ถ้าออกมาเป็นสิ่งใหม่แล้ว จะมีคุณค่า ไม่ว่าจิตรกรรมฝาผนัง เรื่องการผลิตอาหาร เรื่องการแก้ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเราคิดได้นะลองดู เราจะประสบความสำเร็จได้ดี